ครับพวก dinoflagellate นะครับพอ พวกนี้มันสะสมสารพิษนะครับมันกินสารอินทรีย์ที่มีสารพิษอยู่นะครับพอมันกินเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเกิดการสะสมใช่ไหมครับมันก็จะกลายมันจะรวมตัวกันเป็นแผ่นฟิล์มหนาๆนะครับ เอาบริเวณผิวน้ำนะครับแล้วปลาก็จะไปกินพวก dinoflagellate ตรงนี้พอปลาไปกินปุ๊บบางทีปลาก็ตายนะครับเพราะว่ามันได้รับสารพิษจากการกิน dinoflagellate นะครับทีนี้บางตัวมันก็อาจจะไม่ตายแล้วอาจจะว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถูกชาวประมงจับไปนะครับแล้วเราก็ เอามาให้ผู้บริโภคกินใช่ไหมครับพอคนกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆก็มีสารพิษสะสมอยู่ในร่างกายตกค้างอยู่นั่นเองนะครับเป็นลักษณะของเรื่องของระบบนิเวศเรื่องการสะสมสารพิษใช่ไหมครับ อย่างที่เขาบอกว่าพลังงานนะครับเรื่องการถ่ายทอดพลังงานนะครับพลังงานจะ ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับลดลงไปเรื่อยๆ ตามกฎ 10% แต่ในขณะที่สารพิษนะครับ จะมีการสะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ ทีนี้มาดู พวก ต่อมานะครับพวกต่อมาพวกโปรติสต่อมา พวกนี้นะครับ พวกพลาสโมเดียมจะอยู่ในกลุ่มพวกนะครับ Apicomplexa นะครับ Apicomplexa เป็นพวกโพรทิสที่ มีขนาดเล็กนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกปรสิตนะครับโดยเฉพาะพวกพลาสโมเดียม เรารู้จักพลาสโมเดียมเพราะว่าเรารู้จักโรคไข้มาลาเรียนะครับพวกพลาสโมเดียมเนี่ยจะเป็นพวกโปรติสที่มียุงนะครับมียุงก้นปล่องเป็นพาหะนะครับแล้วก็จะพอมันกัดคนแล้วนะครับมันก็จะปล่อยพวกโปรติสพวกนี้เข้าสู่กระแสเลือดนะครับ แล้วพอพวกโปรติสพวกนี้นะครับเข้าไปในร่างกายก็ทำให้เกิดโรคนะครับเกิดโรคนะครับซึ่ง โรคมาลาเรียปัจจุบันนี้ก็ มีการควบคุมได้แล้วนะครับมีการควบคุมได้แล้ว แต่ว่าในประเทศที่มีเขาเรียกว่าระบบสาธารณสุขที่ไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะยังพบอยู่บ้างนะครับตามป่านะครับตามป่า นะครับซึ่ง โรคมาลาเรียนี้ทำให้คนตายได้ประมาณปีละ2 ล้านคนนะครับ ถือเป็นโรคที่ร้ายแรงมากนะครับอันต่อมาพวก ciliate นะครับ ciliate นะครับ ciliate คือ สังเกตนิดนึงนะครับ ciliate จะมีพวก cilia ciliate มี cilia นะครับใช้ cilia อย่างเช่นที่เรารู้จักเลยคือพวก พวกพารามิเซียมใช่ไหมครับพารามิเซียมจะมี cilia รอบๆตัวเลยนะครับเคลื่อนที่รอบตัวแล้วก็จะเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรถ้าเราศึกษาใต้กล้องจุลทรรศน์ดูนะครับก็จะพบว่ามันจะเคลื่อนที่เร็วมากๆนะครับเคลื่อนที่เร็วมากๆคือบางทีเราใช้กล้องจุลทรรศน์จับภาพเนี่ยบางทีก็จับค่อนข้างยากนะครับถ้าสมมติเห็นพาราเมเซียมอาจจะรู้สึกดีใจนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างหายากเพราะมันเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับหรือพวก Vorticella นะครับ Vorticella ก็เขาเรียกมันจะมีพวก flagella ในการเคลื่อนที่นะครับในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ต่อมามาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพวก stramenopile นะครับ stramenopile Stramenopile เป็นกลุ่มหรือเราเรียกกลุ่มพวกกลุ่มสาหร่ายนั่นเองนะครับอย่างเช่นพวก สาหร่ายสีน้ำตาลสาหร่ายสีเดียวสาหร่ายสีแดงสาหร่ายสีเขียวหรือว่าพวกแล้วก็พวกไดอะตอมนะครับ ง่ายๆคือพวก stramenopile จะมีสาร pigment รงควัตถุที่ใช้จับพลังงานแสงนะครับมันจึงสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้จากพลังงานแสงแล้วก็เปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายเป็นพลังงานเคมีนะครับสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ผลิตแก๊สออกซิเจนป้อนเข้าสู่ระบบนิเวศนะครับเป็นตัวเหมือนกับเป็นกลุ่มที่เป็นพวก autotroph นะครับเป็นกลุ่มพวก autotroph ที่สามารถเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนะครับ อย่างตัวแรกคือพวก สาหร่ายสีน้ำตาลนะครับสาหร่ายเคลป์นะครับสาหร่ายสีน้ำตาลคือพวกนี้จะมีสารที่เรียกว่า fucoxanthin นะครับ fucoxanthin เป็นสาหร่ายที่ เราพบในทะเลนะครับบางที อย่างเช่นสาหร่ายเคลป์เนี่ยจะยาวมากๆจะลอยยาวขึ้นในแนวดิ่งนะครับจะลอยยาวขึ้นในแนวดิ่งยาวมากๆบางทียาวถึง60 เมตรเลยนะครับแล้วก็จะเป็นอาหารที่สำคัญของพวกปลานะครับพวกปลา บางทีเราก็เอาจะใช้พวกสาหร่ายสีน้ำตาล มาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับด้วยนะครับ แล้วก็มีความสำคัญในระบบนิเวศคือมันเขาเรียกว่ามันอาจเป็นที่หลบภัยเป็นที่อยู่อาศัยให้กับสิ่งมีชีวิตในทะเลชนิดอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกปลา นี่คือสาหร่ายนะครับ สาหร่ายสีน้ำตาล ส่วนต่อมาคือพวกไดอะตอมนะครับไดอะตอมเป็นสาร เป็นกลุ่มพวกสาหร่ายนะครับที่มีเซลล์อาจจะมีเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์นะครับมีผนังเซลล์ผนังเซลล์นี้ดอกจันนิดนึงผนังเซลล์จะมีสารซิลิก้านะครับสารซิลิก้านี้ก็คือพวกซิลิคอนนะครับจะมีความแข็งแรงมากนะครับมีแข็งแรงมากบางทีเราจะเห็นว่ามันเป็นผลึกริบระยับจากการส่องกล้องจุลทรรศน์เพราะว่ามันเป็นสารพวกมันจะเป็นสารพวกซิลิก้านะครับซิลิคอน แล้วก็จะมีความ แวววาวนิดหนึ่งนะครับมีความแวววาวแล้วก็มีความสวยงามนะครับมีหลายรูปร่างมากบางทีเป็นรูปร่างเหลี่ยมรูปร่างกลมรูปร่างดาวนะครับอันนี้เป็นไดอะตอมเป็นรูปร่างเหมือนรูปร่างแท่งนะครับ ทีนี้ สารที่พวกไดอะตอมมักจะชอบสะสมคือส่วนใหญ่เป็นสารพวก ไฮโดรคาร์บอนนะครับเป็นพวกไขมันทีนี้พอพวกไดอะตอมตายทับถมกันเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นแหล่งสำคัญก็คือเป็นแหล่งสะสมของพวกไฮโดรคาร์บอนหรือก็พวกน้ำมันดิบนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเรายังเอาพวกไดอะตอมมาทำพวก ยาขัดเงาต่างๆนะครับเพราะว่ามีสารซิลิก้านะครับมันมีความมันอยู่นะครับมีความเงา นะครับ แล้วก็เป็นอาหารของพวกปลาในระบบนิเวศด้วยนะครับ ต่อมาสาหร่ายสีแดงนะครับสาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีแดงนะครับมีสารไฟโคอีทรินนะครับสาหร่ายสีแดงนี้ มีค่อนข้างมีประโยชน์ในอุตสาหกรรมค่อนข้างมากเพราะเราเอามันมาใช้ทำเครื่องสำอางสกัดมาใช้ทำวุ้นอะไรพวกนี้นะครับใช้ทำอาหารนะครับ มีคลอโรฟิลมีแคโรทีนอยด์ผลิต เขาเรียกว่าผลิตอาหารให้กับระบบนิเวศนะครับแล้วก็สาหร่ายสีเขียวนะครับสาหร่ายสีเขียวที่มีเราพบได้ตาม พบได้ทั่วไปนะครับตามแหล่งน้ำนะครับ อย่างเช่นพวกสาหร่ายคลอเรลล่าหรือสาหร่ายสีเขียวนะครับมีโปรตีนสูงมากนะครับผลิตอาหารให้กับระบบนิเวศนะครับมีคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B นะครับ หรือบางทีเราจะรู้จักอีกชื่อหนึ่งมันจะมีพวกสาหร่ายที่เรียกว่าสาหร่ายเทาน้ำนะครับหรือสไปโรไจล่าซึ่งเป็นสาหร่ายที่เขาสกัดออกมาทำเป็นอาหารเสริมนะครับเพราะว่ามันมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ อีกสาหร่ายชนิดหนึ่งคือสาหร่ายไฟสาหร่ายไฟเป็นสาหร่ายที่มีกิ่งก้านคล้ายๆพืชนะครับมีการสืบพันธุ์มีอวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้นะครับ อย่างเช่นดูในรูปนะครับ ภาพกอจะเป็นสาหร่ายคลอเรล่านะครับภาพขอเป็นสาหร่ายสไปโรไจล่าค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับมันจะมีตัวเกลียว อยู่ด้านในนะครับแล้วคอควายคือสาหร่ายไฟนะครับเป็นกิ่งก้านนะครับแต่เป็นกิ่งก้านคล้ายๆคล้ายๆพืชนะครับ อันนี้คือสาหร่ายไฟนะครับหรือสาหร่ายคาโลไฟนะครับ ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มไมซิโทซัวนะครับไมซิโทซัวเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างโปรติสกับพวกเห็ดรานะครับเอาเราเรียกกลุ่มนี้ว่าราเมือกนะครับซึ่งราเมือกแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ ราเมือก ชนิดพลาสโมเดียมนะครับพลาสโมเดียมกับอีกราเมือกชนิดหนึ่งคือ ราเมือกชนิดเซลลูล่านะครับ พลาสโมเดียมเหมือนที่เราพูดต่อเคยพูดก่อนหน้านั้นพลาสโมเดียมมัน จะ เคลื่อนที่นะครับพลาสโมเดียมจะเคลื่อนที่ได้คล้ายๆกับอะมีบานะครับ ส่วนราเมือกอีกราเมือกชนิดหนึ่งคือราเมือก cellular ที่ เขาเรียกว่ามีนิวเคลียสอยู่ได้อิสระนะครับแล้ว ความสำคัญของราเมือกคือมันเป็นพวกเหมือนผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศนะครับเป็นผู้ย่อยสลายแล้วก็สามารถ เคลื่อนที่ได้ซึ่งแตกต่างจากเห็ดราเห็ดราคือมันเป็นเหมือนกับ มันจะ เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับสมมติเรามันอยู่ที่ที่หนึ่งมันเกิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดขึ้นมาเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเอาราเมือกไปวางไว้ปรากฏว่ามันจะสามารถแพร่กระจายเคลื่อนที่ ไปเรื่อยๆตามที่มีอาหารนะครับตามที่ที่มีอาหาร นี่คือลักษณะของราเมือกนะครับ อย่างในรูปที่ 19-36 นะครับราเมือกจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือมันสามารถสร้างสปอร์ได้พอมันสร้างสปอร์แล้วสปอร์ก็เปาะสปอร์แตกปุ๊บสปอร์ก็ไปเกิดที่ใหม่ที่มีความชื้นแฉะแล้วมันก็จะงอกมาเป็น พลาสโมเดียมนะครับพอเป็นพลาสโมเดียมปุ๊บก็จะเคลื่อนที่ กินอาหารไปเรื่อยๆนะครับ และเสร็จแล้วก็จะมีการสร้างสปอร์ขึ้นมาเป็นแบบวัฏจักรนะครับเป็นแบบการดำรงชีวิตแบบเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความก้ำกึ่งระหว่างเห็ดรากับโปรติสนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ลองมาดูอาณาจักรพืชนะครับ อาณาจักรพืช อาณาจักรพืชนะครับค่อนข้างมี เราเห็นได้โดยทั่วไปนะครับเป็นเซลล์ยูคาริโอตนะครับเป็นเซลล์ยูคาริโอตที่มีลักษณะที่ค่อนข้างชัดเจนคือมีสารคลอโรฟิลที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้และที่สำคัญคือมัน ดำรงชีวิต คือสมมุติว่ามันมีการปฏิสนธิกันนะครับมันก็สามารถเจริญไปเป็น embryo จาก embryo มันค่อยเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นต้นพืชนะครับแต่ในขณะที่พวกโปรตีสเนี่ย ที่มีลักษณะคล้ายพืชเหมือนกันก็คือพวกนี้มันจะเหมือนกับมันจะใช้วิธีการคือมันจะใช้วิธีการแบ่งตัวแบบเพิ่มจำนวนนะครับแบ่งตัวแบบเพิ่มจำนวนนะครับมันจะไม่มีระยะ embryo หรือระยะ embryo มันจะไม่ชัดเจนเท่ากับ สิ่งชีวิตในอาณาจักรพืชนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันลักษณะของพืชนะครับลักษณะของพืชคือจะดำรงชีวิตแบบสลับนะครับ อาจจะมีวัฏจักรชีวิตแบบสลับคือมันจะแบ่งออกเป็น2ช่วง ช่วงที่เรียกว่าสปอโรไฟต์นะครับกับช่วงที่เรียกว่าแกมีโทไฟต์ แกมีโทไฟต์แปลว่าอะไรแกมีโทไฟต์ดูคำศัพท์นะครับแกมีโทไฟต์มันมีคำศัพท์ว่าแกมีตซึ่งแกมีตแปลว่า เซลล์สืบพันธุ์นั่นเองแกมีโทไฟต์คือระยะที่ ต้นไม้หรือว่าพืชนั้นมีการสร้าง เซลล์สืบพันธุ์นะครับเซลล์สืบพันธุ์แต่ในขณะที่สปอโรไฟต์เป็นระยะที่พืชเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการสร้างสปอร์จะเริ่มมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ นะครับแต่ว่า มันจะเป็นช่วงฟอร์มตัวช่วงเติบโตนะครับเราเรียกว่าช่วงสปอโรไฟต์นะครับแต่แกมีโตไฟต์เป็นช่วงมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์มีแกมีตนะครับพวกนี้ ลองดูรูปภาพนะครับวงจรชีวิตแบบสลับของพืชนะครับ หน้า 44 นะครับลองดูนะครับ ในสปอโรไฟต์ดูจำนวนชุดโครโมโซมนะครับสปอโรไฟต์ชุดโครโมโซมจะเป็น 2N เราเรียกว่า diploid state นะครับ diploid state แต่ในระยะแกมีโทไฟต์หรือระยะเซลล์สืบพันธุ์เราจะเรียกระยะนี้ว่า ระยะก่อน ปฏิสนธินะครับระยะที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์มันจึงมีจำนวนชุดโครโมโซมแค่ n เดียวหรือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ทีนี้ ถ้าพืชเนี่ยมีการปฏิสนธินะครับปฏิสนธิแล้วกลายเป็นไซโกตแล้วก็เจริญกลายเจริญเติบโตกลายเป็น embryo นะครับ แล้วก็จะเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้จะเป็นระยะที่เรียกว่าสปอโรไฟต์นะครับแล้วก็สร้าง spore mother cell ซึ่งเป็นเซลล์แม่ พอ spore mother cell เนี่ยแบ่งไมโอซิส สร้างสปอร์ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมาระยะนี้ระยะที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์จะเรียกว่าระยะแกมีโทไฟต์นะครับเพราะว่ามันแบ่งไมโอซิสจาก 2N กลายเป็น N เดียวแล้วนะครับอันนี้เป็นช่วงก้ำกึ่งนะครับพอเป็น N เดียวแล้วมันจะเข้าสู่ระยะแกมีโทไฟต์แบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาเราจะเรียกระยะนี้ว่าระยะแฮพลอยด์นะครับ ก็คือ diploid เป็นสปอโรไฟต์แต่แฮพลอยด์เป็นแกมีโทไฟต์นะครับอันนี้คือวงจร ชีวิตแบบสลับของพืชซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในอาณาจักรพืชนะครับ ทีนี้มาดูความหลากหลายในอาณาจักรพืชนะครับความหลากหลายในอาณาจักรพืชเราจะแบ่งออกเป็นนะครับลองดูนะครับ พืชนะครับกลุ่มที่ ไม่มีท่อลำเลียง นะครับกลุ่มที่ไม่มีท่อลำเลียงกลุ่มที่ มีท่อลำเลียงแล้วนะครับมีท่อลำเลียงแล้วซึ่งกลุ่มที่มีท่อลำเลียงแล้วเราก็จะแบ่งออกเป็น2เหมือนกันคือพืชที่ไม่มีเมล็ด นะครับพืชที่มีเมล็ดกับพืชที่ไร้เมล็ดกับพืชที่มีเมล็ดนะครับส่วนมีเมล็ดเราก็จะแบ่ง ออกอีกนะครับก็คือมีเมล็ดเปลือยกับเมล็ดสมบูรณ์นะครับ เมล็ดเปลือยกับเมล็ดสมบูรณ์นะครับอันนี้คือลักษณะความหลากหลายนะครับส่วนคาโรไฟต์นะครับเราเพิ่ง ศึกษาเมื่อกี้นะครับในโปรติสตานะครับคาโรไฟต์เป็นสาหร่ายใช่ไหมครับสาหร่ายที่มีกิ่งคล้ายๆกับต้นพืชมันจึงเป็นเหมือนกับต้นกำเนิดของ เป็นเหมือนกับต้นกำเนิดของอาณาจักรพืชนั่นเองนะครับ นะครับทีนี้มาดูเราจะค่อยๆนะครับไปทีละ ค่อยๆไปทีละ division นะครับ division นะครับ ค่อยๆไปละไฟลัม division นะครับ เราจะเริ่มจากพวกที่ไม่มีท่อลำเลียงก่อนนะครับ พืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนะครับโดยทั่วไปก็คือพวกพืช เราเรียกว่าพืชชั้นต่ำนะครับเป็นพืชที่อยู่ อย่างเช่นพวกมอสนะครับพวกมอสพวก liverwort hornwort นะครับอยู่อาศัยตามที่ชื้นแฉะนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการต่ำกว่าพืชดอกนะครับพวกพืชยืนต้นอื่นๆนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น3ไฟลัมนะครับ3ไฟลัม ไฟลัมแรกคือไฟลัม Hepatophyta นะครับ Hepatophyta นะครับ Hepatophyta พวกนี้ไม่มีท่อลำเลียงนะครับ แล้วก็ Anthocerotophyta นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือพวก Bryophyta นะครับ จะไม่ง่ายในกลุ่มที่ไม่มีท่อลำเลียงที่มีท่อลำเลียงนะครับมีอยู่3ตัวนะครับ1มอสนะครับมอส liverwort แล้วก็ hornwort นะครับมีลักษณะที่คล้ายกันคือมันไม่มีท่อลำเลียงซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับ รากเทียมนะครับรากเทียม ไว้ดูดน้ำดูดความชื้นจากน้ำแล้วก็ดูดแร่ธาตุ จากดินนะครับ อันนี้คือลักษณะของพวกไม่มีท่อลำเลียงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือก็มี sporophyte แล้วก็มี gametophyte เหมือนกันเพราะเป็นลักษณะที่สำคัญที่มันทำให้มันถูกจัดอยู่ในอาณาจักรพืชนั่นเองนะครับ อย่างมาดูนะครับ sporophyte gametophyte นะครับใน Bryophyta หรือในมอสนะครับ ก็จะมี gametophyte นะครับ gametophyte แล้วก็เป็นต้น sporophyte ขึ้นมานะครับ บริเวณพื้นผิวเนี่ยนะครับ พื้นผิวที่มันเป็นแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นเขียวๆที่เราเคยเห็นเนี่ยฮะ อันนี้คือ อะไรฮะ เป็น gametophyte นะครับ gametophyte ส่วนถ้าได้รับการผสมแล้วนะครับแล้วเป็นต้นชูขึ้นมาเป็นก้านขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเรียกว่า sporophyte นะครับมีการผลิตสปอร์เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าลักษณะสำคัญของพวกพืช Bryophyta เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแผ่นๆนะครับตอนช่วงแรกมันจะเป็นแผ่นคล้ายแผ่นรูปหัวใจนะครับคล้ายแผ่นรูปหัวใจแล้วก็จะมีกลุ่มนะครับมีกลุ่ม เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพศเมียจะลอยจะอยู่คนละด้านนะครับจะอยู่คนละด้านนะครับ ถ้าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยมันว่ายน้ำนะครับมันแตกตัวแล้วว่ายน้ำเข้ามาหาเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับว่ายน้ำ พอว่ายน้ำขึ้นปุ๊บบริเวณตรงนี้มันก็จะ ผสมกันนะครับจาก n n เดียวบวก n เดียวนะครับ n เดียวตรงนี้บวก n เดียวตรงนี้เพศผู้และเพศเมียนะครับพอว่ายน้ำปุ๊บมันก็จะมีการผสมจาก n เดียว n เดียว n เดียวกลายเป็น 2n นะครับแล้วก็เติบโตกลายเป็นต้นสปอโรไฟต์ขึ้นมานะครับเกิดกลายเป็นต้นสปอโรไฟต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของพวกพืชแบบไม่มีท่อลำเลียงคืออย่างเช่นตัวอย่างคือพวกไบรโอไฟตานะครับ อันนี้คือมอสนะครับ